สวัสดีครับ พบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับผมกับช่างนิกรช่างบ้านนอกนะฮะ ครั้งนี้ ผมมาอัปเดตงานนะครับวัน เป็นงานพระยืนนะฮะปางพุทธมณฑลนะครับ ขนาดหน้าตักก็จะเป็น9นิ้วยืนนะครับ นี่ขั้นตอนที่ผมทำไปก็ ตัดด้านข้างเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการ ขึ้นรูป หยาบนะฮะ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เอาออกนะฮะเอาส่วนที่เกินออกนะครับผม เราติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอัปเดตขั้นตอนนะฮะ ตอนนี้ผมก็ทำไปได้ 40% แล้วครับผม ขั้นตอนในการขึ้นรูป เดี๋ยวเอาด้านข้างส่วนที่เกินออกอีกนิดนะครับ จะได้เห็นแขนเห็นขา เห็นผ้าขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมตัดแค่ ด้านหน้ากับด้านหลังและข้าง ยังไม่ได้ ขึ้นรูปเต็มองค์นะครับ กับผ้ายืนฮะ สูง22 21 นิ้วนะฮะ ถึง เปลวเพลิงนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมขั้นตอนต่อไปนะครับผม ครับผมมาอัปเดตงานนะครับ ตอนนี้ผมทำได้ประมาณ 60% แล้วครับ นี่นะครับ ปางลีลาหรือปางพุทธมณฑลนะฮะ ตรงนี้มันจะกิ่วหน่อยนะฮะ เราเลยจะทำเป็นใบบัวแล้วก็ ดอกบัวไว้ตรงนี้นะฮะ เพื่อให้มีเนื้อที่เนื้อหินได้เกาะเยอะๆนะครับ นี่ฮะ 60% แล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่อนะ วันนี้เย็นมากแล้วฮะ ต้องพักผ่อนก่อนนะครับ หินดำนะฮะนี่ครับนี่หินดำเชียงแสนนะฮะ หินดำเชียงของจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง จะแข็งกว่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผม ครับผมตอนนี้ผมทำไปได้ 80% แล้วครับ ประมาณ 80% แล้วครับ ขึ้นรูป พรุ่งนี้ก็ไม่ใส่รายละเอียดผ้า นะครับ แล้วก็แต่งหน้า นี่เป็น ทำเป็นใบบัวและดอกบัวติดนะครับ ไม่งั้น ขามันจะเล็กไปมันเสี่ยงในการหัก ตรงนี้ก็ ต้องทำเป็นธรรมจักรติดไว้นะฮะ ปกติตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ โล่งๆ เสี่ยงหักเหมือนกันฮะ ต้องทำอย่างนี้ติดไว้นะครับ นี่ครับ 80% แล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับผม ครับผม ตอนนี้ผมมาอัปเดตงานนะครับ ตอนนี้ก็ทำไปได้ 90% แล้วครับ ตอนนี้ได้เลยรวมแล้ว ประมาณ 90% แล้วครับ สำหรับพระปาง พุทธมณฑลนะฮะ นี่ฮะ เราไม่เจาะขานะฮะ จะอันตรายนะฮะ เวลาขัดเงา หรือว่าการเคลื่อนย้ายนะครับ เราจะทำเป็นใบบัวแล้วก็มีดอกบัว เกาะขนาบไว้อย่างนี้นะฮะ จะทำให้ ฐานแข็งแรงขึ้นนะ ช่วงขาเนี่ยจะได้ไม่เจาะ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะ6 โมงเย็นแล้วฮะ เดี๋ยวรอชมขั้นตอนต่อไปนะฮะ สวัสดีครับ พบกับช่างนิกรช่างบ้านนอกนะฮะ ตอนนี้วันนี้ผมมา อัปเดตงานฮะ ตอนนี้ก็เวลา จะ6 โมงแล้วนะครับผม ตอนนี้งานของผมก็ได้ประมาณ 95% แล้วครับ พรุ่งนี้ถ้าไม่ติดอะไรธุระอะไรก็ พรุ่งนี้คงเสร็จแล้วครับ กับ พระปางลีลาพุทธมณฑลนะครับ หินดำนะครับ หินดำเชียงแสน 95% แล้วครับ เดี๋ยวรอติดตาม พรุ่งนี้ฮะ พรุ่งนี้มาลุยกันต่อ ได้เวลาพักแล้วครับ สวัสดีครับ พบกับช่างนิกรคนสร้างศิลปะนะครับผม กับช่างนิกรช่างบ้านนอกนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตงานฮะพระ ปางลีลาพุทธมณฑลนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนในการแกะสลักก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนส่งขัดเงาอีกทีหนึ่งนะครับ ลูกค้าจะไปขัดเงาเองนะฮะนี่คือลูกค้าประจำที่สั่งนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ นะฮะ ฝากผลงานผมด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่จะสนใจจะสั่งงานนะครับ ก็ โทรมา 0655431923 นะฮะเบอร์นี้เป็น ID Line นะครับ ย้ำนะฮะเบอร์นี้เป็น ID Line นะ ท่านสามารถ ทักมาสอบถามกันก่อนนะฮะแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ ก็โทรมาสอบถามกันก่อนนะครับ ว่าท่านต้องการแบบไหน พระอะไรหินอะไรนะ เรามีตั้งแต่3 นิ้วจนถึง 70 นิ้วขนาด 70 นิ้วเลยนะครับ จะมีทีมงานที่ช่วยทำนะครับ หลักๆก็จะเป็นผลงานของผมเองนะครับ เรามีหินตั้งแต่ หินดำเชียงแสนก็คือองค์นี้ครับผมหินดำเชียงแสนหินดำเชียงของ เขียวน้ำโขง เขียวอินเดียขาวกีดขาวจีนแล้วก็หยกเนื้อหยกนะครับ เนื้อหยกนี่จะมีราคาแพงหน่อยนะครับ สามารถทักไลน์และ โทรมาสอบถามราคากันก่อนได้นะฮะท่านไม่สั่งไม่ว่าฮะให้ท่านมีความรู้ในเรื่อง การ ตัดสินใจในการ จะสั่งซื้อนะฮะว่าท่าน ราคาเท่าไหร่ต้องการแบบไหนพระปางอะไรนะครับ ทักไลน์ผมมาก่อนนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นหินดำนะเวลาเปียกน้ำนะจะเป็นอย่างนี้นะ เวลาแห้งจะออกขาวๆ เทาๆนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะผมทำเป็นธรรมจักรติดไว้นะครับ กันมือ กันเสียงมือหักนะฮะแล้ว ด้านหลังนะฮะก็จะเป็น ใบบัวแล้วก็ดอกบัวเกาะด้านหลังนะฮะ เพื่อที่จะไม่ให้ ความเสี่ยงมีมากนะครับ ในการขัดเงาแล้วก็ การขนส่งเคลื่อนย้ายนะครับ นี่นะครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ผมอัพลงนะฮะ ผมจะอัปโหลดคลิปก็เป็นแบบธรรมชาตินะไม่ได้เก่ง อะไรนักหนานะฮะอัพแบบธรรมชาติดิบๆเลยนะฮะต้องขออภัยด้วยนะฮะอาจจะไม่เก่งมาก สำหรับ คลิปนี้ สวัสดีครับ